ไหนล่ะคนพิการอยู่อ่ะ
อยู่ร่วมกันแล้วก็ลูก
อ๋อลูก สมาคมประชาคมตาบอดไทย ส่งมาให้เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักเพื่อที่จะมามอบเป็นของเยียวยาให้กับผู้ที่พิการทางสายตานะโดยคณะผู้บริหารคือร้อยตำรวจตรีวิรัชโตอิ่มแล้วก็คณะผู้บริหารทุกท่าน ได้จัดมอบถุงยังชีพนะครับมาเสริมให้กับผู้พิการนะครับที่ มีปัญหาทางสายตาเพิ่มอีกหนึ่งชุดอันนี้เป็นของส่วนตัวนะของส่วนตัวของนายกวิรัชโตอิ่มนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับทางสมาคมนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่มาสองนายกเลยนะ มาสองนายกเลยคิดถึงป้าละไอ
จ้า
ขาด้วย
เป็นไงล่ะตา ข้างเดียว เหลืออีกข้างนึงมองเห็นไหม เห็นได้ใช่ไหม ได้เสนอชื่อไป
เสียงถึงข้างหลัง
ว่ามี ผู้ที่ พิการทางสายตานะครับนะป้าก็รับของสมาคมนะ
จ้า
นี่ของสมาคมนะ อันนี้เป็นของส่วนตัวนะ
จ้า
เป็นของส่วนตัวของร้อยตำรวจตรีวิรัชโตอิ่มนะจากใจให้ผู้ยากไร้คนพิการตาบอดในวันนี้นะก็ได้เอา
ใครบ้าง ใคร ท่านนายก
เนี่ยเหรอสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ลอง
ตาเป็นไงมองไม่เห็นข้างนึง ข้างนึงมองเห็น ไม่สามารถมองเส้นหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ของสมาคมนะนี่วันนี้ทางเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยโดยร้อยตำรวจตรีวิรัชโตอิ่มนะครับพร้อมด้วยนางไพลินโตอิ่มรองนายกนะครับนะ ก็ได้มีน้ำจิตน้ำใจนะครับนะ เห็นสมาคมคนพิการมอบแล้ว นายกวิรัชก็นิ่งเฉยไม่ได้นะครับก็ต้องมอบให้กับผู้ที่พิการทางสายตาด้วยวันนี้ก็ได้นำของมาให้นะคุณน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ